โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับการทดสอบนะครับ ผมเอาสเปคนะครับ เครื่องยิง stream มาลองเล่นเกมดูนะครับ Crysis สอง เกมเก่าแบบนี้แต่ภาพยังสวยแบบนี้ ผมไม่รู้ว่าตั้งอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ RAM Crave นะครับ สามสิบสอง กิก bus หกพัน เมกะเฮิรตซ์ เมนบอร์ด ASUS Prime นะครับ บี หกห้าศูนย์ เอ็ม เอ Wi-Fi สอง ซี เอส เอ็ม ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ค่าจอครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ วี แรม แปด กิก Full เอช ดี หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับผม มาดูครับ เป็นไงฮะ อืม อืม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  ผมจะปรับสุดเลยแล้วกันนะ เอส เอ็ม เอ สอง ที เอ็กซ์ VSync ปิดครับ Custom นะครับ อ่า เฮิร์ตจออยู่นี่ Motion เอา Full ไปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> Apply หนึ่งทีครับ Yes นะครับผม อันนี้ปรับสุดแล้วนะครับ ในส่วนของ Advanced เป็นไง Advanced Very High นะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเซฟไม่มานะครับ งงเหมือนกันทำไมเซฟไม่มาวะ ก็เลยต้องเล่นใหม่เลยนะครับเพื่อนๆฮะ อืม เล่นใหม่ก็เล่นใหม่นะครับ test ตรงเล่นใหม่แล้วกัน Ray Tracing มาแล้วเปิดเลยนะครับ อืม เฮ้ยต้องเอาอันนี้ Ultra Performance เหรอ มันต้องเอาอันนี้ถึงจะสุดนะครับ ไม่ใช่ Ultra นะครับ นี่ Motion Blur เอา High นี่ สุดจริงๆ ไม่ใช่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะครับ มันไว้แปลกๆว่ะ มันต้องอันนี้ Quality Ultra Performance เนี่ยคือเบานะครับ ต้อง Ultra อันตัวนี้นะครับ มาจะเป็นอย่างไรฮะ เปิดลงเปิดเลยปรับสุดทุกอย่างนะครับผม จะไหวไม่ไหวผมไม่รู้นะครับ โอเค เกมกำลังประมวลผล พร้อมแล้ว เชิญครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้วนะครับ ว้าวนะครับ ว้าวนะครับ ทำไมวะตรงเนี้ย ยิงปะอ๋อให้ชก กดอะไรวะ ผมลืมแล้วกดอะไรวะเนี่ย ชกชกเนี่ย โอ้แล้วปุ่มขึ้นมาแต่ละอันเนาะพี่ เดี๋ยวนะ กดอะไรวะ นี่ผมได้ทุกปุ่มเลยนะครับ <laughs> เออ มันต่อยกันยังไงวะเนี่ย มีฟังก์ชันที่มือด้วย อ้าว อืม กดมารี คือกดแล้ว แต่ไม่ติด เออ มันต้องมีสักปุ่มอะที่ใช้ได้ เป็นต่อยอะ เอาแล้วนะครับ ไม่ติดสักปุ่มเลย มาดูครับ <laughs> มันไม่ติดเลยวะ ดู control หน่อยดิ ดูเมาส์หน่อย ตอนนี้ปรับความเร็วเฉยๆโอเค อ้าว ไม่เล่น ไม่ได้เล่นนานนะจำปุ่มไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ต่อยก่อนเลยวะ เออ อันนี้ไม่ใช่จอยนะครับ stick red right recency default button อืม Control Option Keyboard ล่ะ Combat เมาส์หนึ่ง Zoom Target มาลี ปุ่มนี้กดอะไรเนี่ย ขอใส่ได้ไหม ปุ่มกด Y แล้วกันอะ ให้เปล่าวะ ให้ปะปุ่ม Y ยอมไหม ผมแค่จะเทสนะเนี่ย โอ้ ให้วะ เออ ให้กด Y ไม่ได้เล่นนานนะ ขออภัยด้วยครับเพื่อนๆฮะ อ่ะ ผมจะรีบเลยนะครับเฮ้ย frame rate ดีครับ ใช้ได้นะครับผม นี่ นั่งครับนั่งพี่ เออกดสี่นะครับ โอเค maximum power maximum speed อะไรของเขาอะ อึ๊บ แหม สุดยอดนะครับ ปึ๊บ อึ๊บ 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 โดด ทรงพลัง คุณต้องใช้พลังในการกระโดดนะครับ อืม กดขาดีวะ เออ เปิดประตูครับผม แง้งออกไปครับ โอ้ย แสงเต็มเต็มตานะครับ นี่สแกนครับข้างล่าง เป็นไง กดอะไรไม่รู้ ปุ่มมันเปลี่ยน เปลี่ยนหมดเลย ดูยากนะครับ มันชอบบั๊กไอ้ปุ่มคีย์บอร์ด ไอ้เกมเนี้ยจำได้เลย อืม มักมั่วนะครับ แล้วนี่คือ Crysis สอง นะครับ กับพลังของ Ryzen ห้า นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ เพื่อนๆ แรม สามสิบสอง กิก บัส หกพัน เมกะเฮิรตซ์ จอ Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นกันถูกใจกันหรือเปล่านะครับ อืม เก็บปืนไหน เออ เออ รีโหลด จัดหน่อย จัดหน่อยนะครับ เพี้ยเพี้ย เพี้ย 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 ยืมปืนหน่อยได้ไหมเพื่อน เก็บดิ กดไหนวะ เออ เออ frame rate เล่นได้อยู่นะเพื่อนๆห้าสิบกว่าหกสิบกว่าครับเพื่อนๆนะ เออเป็นไงเป็นไง นี่คือ Crysis เล่นได้นะครับ ปรับสุด Full เอช ดี ลื่นไหลอย่างที่เห็นกันนะ โอเคอยู่นะ อืมเล่นได้ได้ เอาประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Crysis สอง นะครับผมแหมต้องมาเริ่มเล่นตรงนี้เลยนะโอเคนะ ถูกใจถูกใจนะครับ ใครสนใจก็ไปลองดูกันได้นะครับสำหรับสเปคตามที่ผมใช้งานอยู่ ถือว่าโอเคนะ Full เอช ดี นะครับผม